ตอนนี้เรา กำลังขึ้นเขากระโจมอยู่ที่เนินเก้าร้อยครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบหก องศา ความชื้นสัมผัสอยู่ประมาณอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ครับ
เย็นถือว่าเย็นสบายนะอาจารย์
ใช่ครับ
เวลาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ เก้านาฬิกาเก้านาทีครับ
แดดแรงไหมครับ
มองไม่เห็นพระอาทิตย์ครับ เย็นสบายเชียว ไม่น่าเชื่อว่าตอน เก้าโมง สภาพอากาศจะเป็นอย่างนี้
ข้างหน้านี่อะไรครับอาจารย์ที่เราจะขึ้น
เป็นตชดครับ ตำรวจตระเวนชายแดน มีเจ้าหน้าที่อยู่สองท่าน เดี๋ยวเราจะเอาเสื้อจากพี่ศรีนวลที่ให้มานะครับ เสื้อคนไทยไปบริจาคให้ด้วย มอบให้ด้วย
หมอกไปท่าทางข้างบนจะ ความชื้นสัมผัสน่าจะมากกว่านี้ สุดท้ายมาจบอยู่ที่อบตสวนผึ้งนะครับ
ผมลืมเอาถุงพลาสติกมาครับ ถุงร้อน อยากจะกรอกอากาศใส่ถุงแล้วมัดปาก เอาไปฝากภรรยาที่บ้าน
กางแขนเยอะๆครับอาจารย์สัมผัสไอหมอกที่ผ่านตัวเรา
เมื่อเช้าไม่ได้เอาลูกกิ้งทามาครับ
จะเห็นได้ว่าตอนนี้เริ่มเริ่มที่มีลมพัดเอื่อยๆและไอหมอกจากเนินเขาลูกนู้นนะฮะกำลังจะพัดมาหาเรา เห็นไหมฮะ ดูดูเส้นทางลม มาละดูจากยอดหญ้ากำลังมาละ
ที่พูดนี่โอเวอร์ไปไหมครับอาจารย์
จริงๆนั่นนะฮะอาจารย์กำลังมาแล้วเห็นไหม แต่เพียงแต่ว่าความสูงจากตรงนี้กับตรงยอดเขานั้นน่ะไม่แน่ใจว่ามันจะเพียงพอกันหรือเปล่าเท่ากันหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเท่ากันเนี่ยจะได้สัมผัสกับไอหมอกตัวเนี้ยชัดๆ
เมื่อกี้ที่ดูความสูงแล้วนะความสูงเท่าไหร่นะครับ จากระดับน้ำทะเล
ประมาณพันหนึ่งครับ
หนึ่งพัน
ประมาณพันหนึ่ง
หนึ่งพันจากระดับน้ำทะเล หิวไหมครับ
ไม่หิวเท่าไหร่ครับตอนนี้กำลังอัพอากาศเข้าไปในปอด
ไม่หิวเมื่อกี้ อย่าอัพเข้าไปเยอะครับ เดี๋ยวตดออกมามันจะเหม็น
เสพติดป่ะ
<laughs> เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวกลายเป็นเสพติด ต้องมาอัพบ่อยๆ
<laughs> ใช่จะแย่เอา
ผมว่าผมว่าจะต้องเจอนะถ้าเกิดเรารอเขา เพียงแต่ว่าลมมันจะตีขึ้นหรือเปล่า
กำลังมาครับ
จังหวะ
กำลังมา
จังหวะที่กระทบกระทบหน้าหน้าผาเนี้ยมันจะตีขึ้นมาอีกหรือเปล่า
อืม
รู้สึก แสบๆจมูกได้เลยนะเพราะว่าความชื้นมันความแห้งฮะ
อืม เสียงนก